ก็เนี่ยนะกูมีเงินเลี้ยงข้าวมึงและตามไปแคมป์
ดี
เออ
แปลกๆนะ
แปลกนะไอ้เหี้ย
แปลกๆนะ
แต่แต่กูแต่กูไม่เอาเงินไปนะ
ถ้าเกิดไอ้ ไอ้เงินที่เอามาเลี้ยงอ่ะก็คือเงินที่ แขกเขาให้อาหารนั่นแหละ
<laughs>
ตอนนี้กูจ่ายเองเพื่อนเฮ้ยโอ้โหขอบใจมากกว่าเป็ดที่เอาตังค์กูมาจ่าย
ไม่มันมันก็แค่ไม่ไม่มันเอาบินไปเบิกพี่บ้านอ่ะ
เฮ้ยมีคนมานะเว้ยตัวหนึ่งบินไปทางพี่กีนอ่ะ
นี่มันร้ายตัวเนี้ย
ป้ายแมนอ่ะบินไปทางป้ายแมนอ่ะ
เออพี่ไม่
ตัวเดียว ตัวเดียวเลยเนี่ยเนี่ยตัวเดียวเลย เห็นปะ
ไหนวะ
ถ้ามาลงมามาลงบ้านบ้านไอ้นั่นผมแทนละ บ้านนี้บ้านนี้
บ้านไฮรูทของโบน่ะ
ใช่ใช่มาลงบ้านไฮโลผมแทนเดี๋ยวผมไปฟาร์ม
เย็ดแค่เนี่ยบีที่มึงพูดว่าหนึ่งในร้อย
สามชั้น
อะไรพี่
คันเดียวก็ไม่มีไอสัตว์เอ้ยมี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 กูเห็นละกูเห็นคันนี้ละ คันมาร์คสองมองยากสัตว์เลยบี
พันมาสองปกติให้เพื่อนดูนะพี่จริงๆแล้วควรให้เพื่อนดู
เออไอ้เหี้ยมันเป็นคันใต้เนินเว้ยพี่มองมองเองไม่เห็นเว้ย
แล้ว เพราะว่าไม่พี่เพราะสุดท้ายเวลาแข่งพี่ไม่ต้องจำเป็นต้องดิ่งเร็วที่สุดเว้ย ห้อยๆไว้เพื่อหารถ
เออใช่ใช่พี่ทำอย่างนั้นแหละห้อยห้อยตลอดเลยก็ที่ที่ที่มารอบเนี้ยก็คือห้อยไว้แต่ว่าเขาเรียกว่าไงวะ
ใช่แต่คันนี้คันนี้ต้อง
หมายหมายหมาย
คันนี้ไม่เห็น
ต้องเรียกต้องเรียกเพื่อนดู
เออคันนี้คือไม่เห็น
หมายถึงห้อยล่ม
ห้อยเจียวมั้งแหม่
อืมเจียวห้อย
อืม
ดีดแม่งเลย
<laughs> อ๋อดีเลยอะ
<laughs> ปวดนะพี่
มาลุมไปตัวนี้ก่อนได้นะ
ใจเย็นปวดนะไอ้เหี้ยบอกก่อน
ไอ้นี่ก็โหดจังเลย
เออ มาลุมไปตัวนี้ก่อน ก็บอกให้มาลุมไง
เอ้าไปเฮียอะไรมันวะ
อีเหี้ยมีม้าวะ
เออใครเป็นเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยวงล่างอะ
เออวะ
เอ้ารอยเฮียอะไรขึ้นทาโก้ ไปโนโวแล้วค่อยกลับเข้ามาเพราะไม่มีคนแถวนั้นไง
เออ
เชียบ ไปขึ้นทาโก้ดีขับเลยลงไป
อะไรนะ
จะจะไม่ฆ่าที่นี่ใช่ไหมถ้าจะไม่ฆ่ากูไปเลย
ไม่ฆ่าไม่ฆ่าไม่ฆ่าบอกว่าพอมาเลย
โอเค
เปลือง เปลืองกระสุน
เปลืองเวลา
ม
เออี
คอมเพนเยอะมากเลยนะ
เอาเอาเอา
หน้าปืนพี่มีเหลืออยู่ทั้งหมดสี่อันน่ะ
เดี๋ยว
แต่
เออ
พี่ไปหา
แต่ในสี่อันคือมีอันนี้ด้วยเก็บเสียง ไม่ไปไปรอที่เรือเลยเจอกันที่เรือ
เอา
เก็บไปเลยเพื่อน
ตอนนี้กูขาดแม็กซี่สิบปากปืนขาดทุกอย่าง
มาละ
มีตามคลิปอันเดียว
ได้
ใช่ขาดทุกอย่างเหมือนกัน
ได้เธอต้องเข้า ทวิตเขา
ลงไหนบอกบ้านมักสามมันนะมันนะ
ใช่มันลงมาสาม
มันก็ไม่เดินออกมาเลยนะ มันไม่เดินออกมาฟาร์มเลย
เนี่ยไอจอไอจอนเปล่าไอบีที่ลงอ่ะ
ไม่รู้
ตัดไปแล้วน่ะ
The fire away far away มูนีมาเหมือนตำโวเอ้า
ไอของของเป็ดนี่ต้องขับไปหาไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ เอ้าถึงกันแล้วเหรอ
เออ
โทษทีโทษที
ไปเก็บของมาให้หรือว่าต้องไปหา
ผมเก็บมาให้ผมเก็บมาให้
โอเคโอเค กูแวะตรงนี้ก่อน
แบริวเหลือแบริวเหลือ
โอ้โห
เรือเรืออยู่ไหนอะเรือ
มีละมีละ
เรือก็เรือร้อยก็นี่ไง
ต้องโกดิ
ข้างหน้าเลย
ก็ที่เดิมใช่ไหม
เฮ้ยเอสมาเป็ดมาเป็ด
เออ
ผมมีแล้ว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 
ชิคแพดด้วยเอสมาชิคแพดใครเอา
อ่าผมเอา
อ่ะตรงนี้
อยากได้แต่มันขี้เกียจอ่ะให้โบไปก่อน
มาร์คสอง
เออ
ทาโก้เรือกู
อ้าว
เกือบไปแล้วอะ
อ่ะไอโบพี่ดอก
อะไรอะไร
ชิคแพดมาให้ เอาสุนทองบ้าง
อ้าวเขารู้อ้าวเขาได้ไงอะ
ไม่เอาพี่สุนทองแต่ได้กระสุนเขียวมากกว่า
ไม่มี ถูก
แต่เสียเวลาไปเก็บไปต้องอาร์ป่ะวะ ได้อยู่ ไอบีอยู่ไกลอยู่
อะไรวะ อ๋อเมื่อกี้คุยกับเจนไอ้เหี้ยกูต้องรีบวิ่งไปที่เรือสินะ
นี่แหละพี่ อันนี้ harbor harbor harbor
เออแล้วรอบหน้าเรียกไอ้เหี้ยนี่ว่าฮาร์เบอร์ดีกว่า
เฮ้ย มีคนขับขับเรือผ่านเราไปลำหล่อมเลยอยู่ดิ
แม็กดำมาไหว้แม็กดำ
แต่ว่า เดี๋ยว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 มันเรือลำใหญ่เป็ด
ไม่
ไม่ขวามือเนี่ยขับไปแล้ว
ด้านหน้าสี่คน
เฮ้ยตัดแม่งดิ
อ้าว
ไปแล้วเอ้า
ตัดก่อนตัดก่อนได้
โอ้โหไอ้เหี้ย มันมายังไงผมมันว่าไอ้เหี้ย
สักพักมันบอก
เฮ้ยมันมาจากไหนไมต้าเลยเหรอ
ไม่มึงมึงไม่คิดแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวแม่งขึ้นได้รถแล้ววนกลับมาซัดหน้าเราตายอยู่คาหาดเหรอ
ไม่มีทางไม่มีทางเพื่อน
ไม่มีทาง โอเคเพื่อน ถ้ามึงว่างั้น
กูบอกเลยนอกจาก นอกจากจะเป็นแบบว่าไงอะถ้าไม่ใช่มึงก็ไม่มีใครดักแล้วเอาง่ายๆ
โอ้ยเยี่ยมมึงพูดมึงพูดกันปะ
พูดแค่นี้ด้วย เด็กเหี้ย
สี่คิวหลอมๆเลยนะมันจะไม่เอาเหรอวะ
ไม่เอามึงขับไปเลยกูว่ามันน่าจอดบ้านมาร์คหนึ่งนะ
ว้
นั่นไงเห็นไหม
ขึ้นเลยเออขึ้นเลย
า
คือกูเป็นเกมเก่าของมันไงมันก็เลยเฉียบอ้าวโดนเลือดแตกก็ได้ยัดแม่กำลังวิ่งเข้าบ้านตัวแรกอ่ะ
เฮ้ยเอากราฟเอา
ใช่เหรอ
เฮ้ยน้องเฮ้ยมาน้อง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 
กูยิงน็อกกูยิงน็อกเองไม่ต้องสนใจ
ไม่ใช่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 
อ๋อผิดชื่อเหรอเมื่อกี้ผิดเสียงยิงน่ะ
ไอ้
ว้าว
เอาแม็กดำไหมใครเอาแม็กดำไหม
เอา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 ให้ให้
โอ้อ่าให้ไป
drop drop แล้ว drop
ให้ให้
ให้ไปกินเลยให้ไปกินเลยให้ไปกินเลย
แล้ว ใครรู้ drop ไปแล้วเคลียร์เอง
เจอกัน
เป็ดปาปืนนะครับ
เจอกันบ้านพี่เจอกันบ้าน
ปาปืนหน่อยดิ
โอเคโอเค
เออปรับปืนหน่อยดิ
เออ
เร็วๆดิ
เอ้ยมาด
เออเอาเอากี่ปากเอากี่ปาก
ิ เฮ้ยมาใส่
ไอ้มอไซค์เฮีย
ตอนนึง
เอามันก่อนเลยละกัน
โอ้ไม่ทันว่ะเร็วด้วยไอ้เฮียเนี่ย
เข้าตรงที่ต้อง
เออมาจาก
เฮ้ย
ฆ่า
คันแรก
แป๊บนึงนะ
มา
ตอนนึง
อาจจะมีคันสอง
จากคันแรก
เดี๋ยวนะ
คันสาม
อ่ามา
เปิดกันอยู่
เออ
จากคันแรกมาจากคันแรก
เอาเฮ้ยตกมอไซค์ปะน่ะมอไซค์เสียหายไปอ่ะ
เออตกมาตายตกมาตายตกมาตายกู
เอาเร็วเร็วเร็ว
มึงไปซ้ำไปมึงไปซ้ำไป
มาแล้ว
ไปซ้ำไป
เอาไม่เอาแล้วมั้งปากปืน
ไอ้เฮียมันตกมอเตอร์ไซค์ไอ้สัตว์
เอาให้คนอื่นเลยเดี๋ยวกูเอาที่เฮียดิแหละ
คือกูมีปากปืนเหลือสามสี่อันเลย
ไอ้บอกพี่ได้แม็กซี่สิบนะ
อ๋อย
เรียบร้อย
ไปฝึกขับรถนะ
ไอ้เฮียไอ้สัตว์เลยกูก็ว่าอยู่อยู่ดีๆเสียงมอเตอร์ไซค์มันก็หายไปแล้วก็มีคนน็อก
ไอ้หนู ขวามือขวามือพี่มีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง
หน้าสะพานบวกกัน
เออ
หมดว่ะเฮ้ยไอ้ที่นี่มันคนน็อกไม่ใช่เหรอหรือว่าน็อกเออไอ้ที่นี่น็อก
ใช่
เออ
เขานี่หว่าไม่ไม่นี่ไอ้นี่น็อกเขา
ไอ้เฮียนี่เป็นคนน็อก ไม่ไอ อ๋อเออใช่เออเฮียนี่เป็นยิงคนยิงใครน็อกไม่รู้สัตว์
ยิงไอ้เหี้ยตัวนั้นแหละไอ้ตัวที่ผมกำลังยิงอยู่อะเฮ้ยเกาะสามครึ่งตัวโอเคเอาเอาก่อน
เออ
มอเตอร์ไซค์มันอยู่ไหนอะ
ลอยไปไกลนิดนึงอ่ะนี่ตรงนี้
จะได้มอเตอร์ไซค์สามมาแล้ว
ไปมี buggy อยู่ด้วยเห็นบ้างซ้ายอ่ะ
ได้ buggy ด้วยอีกคันหนึ่งอะ
เนี่ย buggy อยู่เนี่ย
ฮะ คนเปล่าวะอ๋อไม่ใช่ มิด
ปรับปืนทิ้งไม่หมดยัง
ยังเก็บไว้อ่ะ
ไอ้ขอน
กูขาดสโคปใกล้แล้วนะ
ขอนหนึ่งขอนหนึ่ง
Yeah.
เก็บพี่ หาให้กบไก่ เจอกันบ้านซ้ายเจอกันบ้านซ้ายพี่
ศพมันไม่มีสะกดใกล้วะพี่กิน
พี่ไม่ได้รู้พี่ไม่ได้ดูส่งมันเลย
เดียวอะไรเพื่อน
เอาหน้าปืนกับท้ายทนายมีไหมไปก่อสามพึ่งตัวใครเอาปะดีลก่อสองนะ
ไม่มี ว้าวกว่ามึงไม่เอา
เดี๋ยวปั๊บปั๊บ
เนี่ยเอาเกียนหน้าปืน
มีรถป่ะโบ
แจ๋วอันเดียวพอแล้ว
หน้าปืนเอาเกียน
เนี่ยผมเก็บ
อันเดียว
คลิปคลิป
เลยดอทให้
พออันเดียวพอ
คลิปดำเอาปะคลิปดำ
อ๋อโอเคโอเคนี่เดี๋ยวรถ
มีแล้วมีหมดละครบเลย
โอเค
เนี่ยเดี๋ยวเอา
กู
ไป
มอเตอร์ไซค์มันไป
โอเคงั้นพี่นำไปก่อนนะ
เอาเลย
เราไปเล่นข้างข้างข้างใต้ดีกว่านะเพราะยังไงวงตบอะตอนมันตบมันจะตบไปนี่
นำเลยครับ
คือยังไงวงมันก็จบแถวเนี้ย เพราะงั้นเราเริ่มเราไปเริ่มจากตรงนู้นดีกว่า
เอาขับอย่างนี้ไหม
อืมนั่นแหละ
อ่ะประมาณนี้
ขี้เกียจส่องแล้ววะกูง่วง
อืม
อืม
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ขับตัด
ไหน
ครั้งหนึ่ง ขับตามถนนไปเลยอ่ะ
โอเครู้เรื่อง
สองคนมอเตอร์ไซค์สอง
ไม่ส่งไม่ส่องมันอะไรกันแล้วละกันกูง่วง <laughs>
<laughs> กูง่วงเลยนะ
เฮ้ย
แม่กูนึกว่าเจอคน
อะไร
กูกลางวงก่อนเลยละกันไอ้บอกเอาหน้าปืนเปล่า
เอา
เอากี่อัน
อันเดียว
พี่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 กินเอาป่ะหน้าปืน
เอาครับปาปืนกล
เอาอีกป่ะผมมีสองอัน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ใครเอาคลิปดำป่ะคลิปดำ
เดี๋ยวต่อไหนบอ เดี๋ยวต่อบอเออ
ตอบแล้ว ไม่มีใครไปกูวอ
ไอ้ไอ้โบโทรเกมที่ผายเฮีย
อ่าก็ไม่ไปก็ไม่ไป
ร้อยเรียบร้อยกูบอกเลยเรียบร้อย
ปกติเขาไม่มีเฮีย
ไม่แล้วคือแล้วคือมึงเอาเอามอไซค์สองกูไปไง
เอ้าทำไมบทลงโทษไง
เด็กเหี้ย ชัดอัพ
รอเฮียเลย
ไอ้เหี้ยบีบอกกูเอาเองแล้วกัน
เขาเรียกไงนะ เราเราจะดักโซนนี้ยังไงวะคือจริงๆเราจะมาเล่นตรงนี้ก่อนเพื่อดักโซนเนี้ย เราค่อยไปต่อ
ไหน ไปริมเลคนนึง ริมเลตรงเนี้ยคนนึง
ดัก ดักคิวหลอมๆอ่ะ
อ่าริมเลตรงนี้คนนึงตรงตรงมึงคนนึงแล้วตรงกูสองคน
เอากูอะเอาไปจุดไฟเหรอ
อ่า
เอากูไปอยู่จุดไฟอะ
เอาที่ไหนเป็ดจานในวงที่ไหน
อ่า ตรงเราสองคน
ก็อย่าจากเราเนี่ยส่องไปอ่ะเพื่อน
สองเหี้ยแล้วนู่นมันไปแล้วเครื่องบิน
โอ้ โหไอ้เหี้ย
เนี่ยแล้วก็แล้วก็ต้องมีคนไปเล่นริมเลคนหนึ่งเว้ย
ไม่ต่างไอ้สัตว์
ถ้ามีคนไปเล่นริมเลคนหนึ่งคือมันตีเราไม่ได้แล้วแตก
เออ
ยาก
มีเรือมีเรือขอแจ้งข่าว
มาขับเรือมาเหรอ
มาร์คหนึ่งขับอยู่ ขับไปอย่างนี้
ใช่เหรอ
เออ
ไม่น่าทันอุ้ย
น่าจะไปขึ้นตรงที่แถวปะน่ะ
เข้ามาเจอบ้องไอ้เหี้ยบ้องมันเริ่ม คุณสี่มีคนมีหมดแล้วจ้ะ
นี่ละ
เอาละ
ซ้ายมือโล่งทุกที่เลยมีเรือมีเรือแม่งขับแซงทาโก้ไปแล้ว
กูส่องข้างหน้าดีกว่า
มันกำลังซิ่งแข่งกับทาโก้อยู่
เดี๋ยวไปหาปืนออโต้อ่ะ
มีเรือมีเรือเอามันไหมกูถาม
อะไร
เอาไหม
เอาดิ ฆ่าได้ก็ฆ่าก่อนเลย
อยู่ไหนอะให้กูไปจอดไหนอะไอบี
อยู่หน้ากูอยู่ปากปลายปากกูมันอยู่ปลายปากกูมันกำลังจะขึ้นน้ำ
อ่ากูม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 า
ขึ้นแล้ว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 
ไปปาก
นี่ไงอย่าง
ให้
เกิดตื้นแล้วเกิดตื้นแล้ว
อย่างอย่างเป๊ะ
ทำยังไงให้ทำยังไง
ตรงตรงนี้ตรงนี้เกิดตื้นตรง mark หนึ่ง
อ่าให้ให้ให้จอดยังไงดักวันนี้เหรอ
มาร์คมาร์คสี่มาร์คสี่ไม่มีคนมั้ง
mark สี่เอ่อ mark สี่ไม่มีคนข้างบนเขาสูงก็ไม่มีคนเป็ด
เออ
เป็ดปะปากเขาสูงอ่ะ
เออ
อ่าแล้วเลขเขาสูงใช่ไหมมาร์คสองนะ ถูกไหม
ใช่พี่
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้ยกูบินอยู่เลย มาครุย
ใช่อะไรวะผมพูดอะไรไปวะ
มาร์คสองถามว่าจะเล่น
เมื่อกี้ผมง่วง
mark สองเปล่า
มันเห็นกูมันเล็ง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 กูอยู่
หรือจะ mark สองหรือจะเล่น mark สี่
mark หนึ่งมันอยู่
ไม่
mark หนึ่ง
ไม่คือไปช่วยไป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 ช่วยเฮียบีไปจบจบ
เล่น mark สี่เล่น mark สี่ข้ามมาก่อน เออเล่น mark สี่เล่น
เออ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 ปะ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 
mark สี่ข้ามก่อน
ไม่รู้ว่าอยู่ไหนบ้างล่าสุดอยู่ขอบหาดอะไม่ได้มองหน้ามันแล้ว
อ่ะกำลังสี่ไปกำลังสี่ไป
ยังอยู่ขอบหาดอยู่เลย เลี้ยงขาดเลยอะ ออกขวามาอีกตัวสองตัวแล้ว mark mark หนึ่งนี้ ได้ยินไหมมีใครได้ยินเสียงปืนยัง
ยัง
ไม่ไม่เห็น
อยู่แถวปะอ่ะปะกับ mark เหลือง
ยังไม่เห็นแม้กระทั่งตัวเอ้ยเจอแล้วนี่นี่ที่ mark กูตัวหนึ่งมันเห็นกูมันเห็นกูเนี่ยเห็นนี้เลย
เสร็จละ
หัวแตกหนึ่งตัว
อยู่ไกลเดี๋ยวมา
ขยับเข้าไปอีกได้อะ
น้องหนึ่ง
กูกูจะลงเห็นละเบขึ้นเห็นยิงมึง
มันน็อกตัวหนึ่งเหรอ
เออ
ใช่เพื่อน
เอ้ยโถม
ไอ้บอกว่าเราไปชนหินนี้ไหมแล้วปิดซ้ายไหม
มาละ ไปได้พี่
ไม่รู้ว่ามีใครมาอย่างนี้หรือยังไม่รู้ว่ามีใครมาอย่างนี้หรือยัง
หิน mark สองตัวหนึ่งนะไประวังนะ
มา mark สองแถว mark สองผมน็อกไว้หนึ่งนะ
โอเคไอ้โผล่จริงปะ
โถมแม่งเลย
เนี่ยมาหมดแล้วพี่มาแล้ว
ไอ้เนี่ยบนหินขึ้นไปชกขึ้นไปชกเลยเอาเหรอไอ้เบ้า
โถม ไม่เห็นพี่
บนหินเลยบนหินที่กูมาเนี่ย
โอ้
หนึ่งนัด ไปนึง
เจ็บอีกหนึ่งเจ็บอีกหนึ่งลงไปแล้ว
อยู่บนหินอยู่บนหิน
เฮ้ยรถรถโดน
เฮ้ยบอล
ข้างทางข้างทางหมอ
โดน
หลบไปทางพี่
เอาก็เลย
สวย
กูถึงบอกกูถึง
ล่าสุดมีคน mark กูนะ mark เหลืองอะ
ไม่เพื่อน
แล้วก็อยู่ปลายหาดเป็ดไปไหมไปไหม
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้มันชุบยังพี่กิน
ไปไหนเพื่อน
มึงขับมึงเห็นก้อนใหญ่ปะขวามือขวามือขวามือก้อนขวามือเลยอะขวามืออีกขวามืออีกจอขวานะ
หินแน่ เนี่ยเหรอ
ไม่อยู่ไหนอีกวะ
เออจอขวาก้อนนี้
น่าจะไม่ได้ชุบนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ล่าสุดอยู่ไหนนี่เป็ดระวังดูหลังให้มึงดูหน้าไป
กูดูหน้ากูดูหน้า
ไม่มียังไม่มาอยู่หน้ามึงแหละเป็ด ขึ้นได้ไหม
เออ ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
เดี๋ยวกูเล่นข้างล่างให้
เฮ้ยได้อีกนะกู น็อกไอสัตว์เกือบตายที่ตัวนึงตัวนึงตัวนึงหมอ
มาแล้วมาแล้ว
กูเลยบอกให้
เจ็บเป็ดหน้ากูเป็ดอยู่ตรงเนินอยู่เนิน
แกแกแกกูยิงไว้ก่อน ตัวตรงหน้าพวกพี่น็อก
เออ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 
ทำยากอยู่เป็ดหน้ากู
เอ
เออ
อ
ไนด้า
ลาก่อน
ไปก่อน
ลาก่อน
การหาข่าวของกูมัน เยี่ยม
มันใช้ไม่ได้ตอนแข่งบี
<laughs> สเกลอย่างนี้แล้วพี่บูจะชอบไหม
โอ้โหน่าจะโดนอยู่อ่ะกูว่า
สเกลแบบนี้แล้วพี่อูจะชอบไหมนะ
พี่บอกไอเบมันนี่ดิ แค่แหละ
มีเรือมีเรือสองสี่ห้าครับอยู่สี่คน
เออเห็นแล้ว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 
เฮ้ยดักได้ดักได้
ดักขอบดักขอบ
ขึ้น ไอบีขึ้นรถ
กำลังมารถ
โอ้ยิงให้โดดไว้เฮียโคตรไกลเลยสัตว์
สองตัวสองตัว
ไม่ยิงเรือมันได้พี่เรือมันบางแล้วเดี๋ยวนี้
เออ
อ้อ
เอาแฟลเอาแฟลเพิ่ม
ก็มาดิ
สัส
พี่กินดูไว้มันไปไหนแล้วมาร์ค
ไอ้
เออ
บอกผมหน่อย
โอเคเนี่ยขับเรื่อยๆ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 
ไอ้เหี้ย
ขับอย่างเงี้ยอยู่
ไอ้
เชียบ
มาร์คสองอ่ะ
เหี้ยก็รีบมารับไอ้สัตว์
เฮ้ยติด
คนรู้บอกคูณหกว่ะไปดูก่อนนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีกูเก็บมาแล้ว
อ่ะโอเค ไปเพื่อนเอ้ยไม่ให้กูขับดิมึงจะปั๊มยานะ
ไม่มีไม่มีไม่มีเหมือนกัน
ถึงไหนนะพี่กิน
ไปไกลมากขอบวงนี้ขอบวงสุดท้าย
อ้าวกูมี
ไม่เอาเลยเหี้ย
เลยสุดแบบสุดขอบเลยอ่ะ
มันไม่ได้ขึ้นรถฝั่งหรอก
ไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นเลยไล่ล้อขอบไปเรื่อยๆ
จะไปเจอก็ไป
ไล่ฆ่าคนขับเรือแบบนี้แล้วพี่อูจะชอบไหมนะ
น่าเห็นปะ
แต่ทั้งนั้นและพี่กูจะชอบไหมนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยจะขึ้นแล้วนะกู
มีแต่แต้ม
เฮ้ยไม่
เฮ้ยมัน
แล้วเขาจะ
สองลำนะไอ้
ลงมันลงมันลง
ชอบไหม
โก
ฟังฟังมันลงหมดเลยมามา
มาไหนมาร์กดิ
มันลงมันลงอยู่ตรงเรือมันลงอยู่ตรงเรือ
เนาะ
มึงรอยิงฟรีเลย
ในเรือเอา
อ่ะเรือ
ไอ้
ไปยาน้ำ
เรืออยู่ขอบวง
กลางเอา
จับแล้ว
เออขอบวงมา
ไกลๆอ่ะเออ
mark ไม่ติด mark ไม่ได้มันไม่มีอะไรให้ mark
ไอบีถือไอ้นี่ไปดิถือเสียมไปที่มัน
ไม่สนกูยิงเรือจะได้ไม่มีที่บังหัว ดูดิกูยี่สิบมัดเรือจะระเบิดแล้วอะ
ใช่เหรอ
เออ ช่วยยิงช่วยยิงจะระเบิดแล้ว
แค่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 
ให้กูกลางกลางบ้านนี้ว่ามาร์คสี่อ่ะ
ไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้วเฮ้ยเรือมาอีกลำหนึ่ง
คนละเรือไอ้สัตว์
เรียบร้อยหมดแล้วที่คุมกะลาหัวพวกมึงน่ะ
ไททานิกจม
ไอเป็ดกูคิดถึงวันที่เราขับฮอไปตอนนั้นเลยเพื่อน
ว่า เออ
จมน้ำตายกันหมดไอ้เหี้ย ไปแล้วครับค่อยๆไหลลงไปแล้ว
ลาก่อนไททานิก
แล้วก็อือ
เออ
อือ
เฮ้ยกูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้ว
เฮ้ยได้อยู่
เออ
ไม่กูเห็นแค่หนึ่งเองอะ
สามคนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์กูเห็นหมด
ไหนวะ กระจายไปไหนแล้วเนี่ย
อ่ะกูนอนยิงแม่งแล้วกัน
อือ
ผมก็นอนยิงอยู่อือ ไม่มีใครขึ้นมาบนนั่นนะเอ้ยออกซ้าย หนึ่งนัดแล้ว
อ๋อเห็นละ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  อีกตัวหนึง อ่ะแตกไปเดี๋ยวตัวนี้นี่นี่นี่อีกตัวนึงอีกตัวนึงที่เดียวกันที่เดียวกันข้างๆกันเลยเนี่ย โอ้โหเฮีย
เออมีตัวนึงมันต้องมีสามตัวตายแล้วตายหมดแล้วตายหมด
เอ้า
อ่าโอเค
แล้ว จมน้ำสอง
บ้านมาร์คสี่ยังว่างอยู่นะตอนก่อนหน้าเนี่ยเดี๋ยวดูไหม
โอเค
อย่างฝันไอ้ไปเก็บยาน้ำยังเพื่อน
หน้าเราก็ว่างบ้านหน้าเราก็ว่างนี่ตรงนี้บ้านหน้าเราก็สวย
จบแล้ว
โอเค
แล้วนะแล้วเดี๋ยวแล้วถ้าสมมติถ้าวงมันดีขึ้นไปอ่ะเราไปตีอย่างนี้ได้
ได้หมด
ไหวอยู่
เฮ้ย
ใครแม่งยิงอะไรเสียงดังวะเป็ด เฮ้ยขวาขอบวงขวาขอบวงยิงนะยิงน็อกด้วย
ฝั่งขวาเออขวาขอบวงเพื่อน
ดูยูเนี่ย
ระวังนะชื่อไม่ยิงเยอะหลายตัวละ
มันตายแล้ว
เฮ้ยบีสโมกเจ็ดสิบชุบอยู่
เจ็ดสิบ
รัดกูรัดก่อน
อยู่ มีคนไม่อยู่กลางร้าน
ดีใจมากเลยครับ เดี๋ยวกูตามไปซ้อมมึงไอ้โบ
ตรงมากูมีก้อนหินอยู่มีคนมีคนหลบปั๊มยาอยู่
เออกูกำลังตามไปซ้อมไอ้โบอยู่
เลย
เจอไหมโบ
ไม่เจอครับ
พอได้ครับออกไปเติม เติมหรือไปชนก็ไม่รู้ไหนเฮีย
ไปไปชูเพื่อน กูยิงได้
อ๋อกูเห็น smoke กูเห็น smoke ละ
ซ้ำนะ
smoke ไม่เห็นเอ้ย
มันยิงสวนมา
ยิงจากข้างในยิงจากข้างใน ไอบีระวัง
ผมมีโอกาสน็อกนะทุกคน
อืมเชื่อละ
แต่สโมกยังมีอยู่นะเป็ดโมกขวา
ก้อนหินอยู่ตรงกลางๆหน่อยอ่ะยิงผมมาเนี่ยสแปมยับเลย
อยู่ smoke อยู่นะ
ไม่รู้เหงาคุยอะไร
smoke ฝั่งซ้ายอ่ะ
เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วอ่างหินนะ
มึงเอากระสุนเจ็ดกูไปกินที่ไอ้เหี้ยนี่ไงกระสุน
เออน้อง
เฮ้ยสโมกขวาวิ่งไปแล้ว
เจ็ดเพื่อนกูน่ะ
วิ่งกลับมากำแพงเพื่อน
โอเคกำแพงนี้กำแพงนี้
เออ
อยู่ตรงกำแพงอ่ะ
ตัวนั้นหนึ่งเฮ้ยมันชุบมันชุบแล้วมีตัวหนึ่งเอ้ามันน้องอยู่สองเลยเหรอวะ สองตัวกำแพงที่กู mark
กำแพงขวาใช่ไหมเออ
ได้สองตัวสองตัว
รอมันเดินอยู่ยังไงมันก็ต้องออกอยู่ดีอะ
กูเจาะยาพาหนะเรียบร้อยแล้วมันไม่มีรถใช้
smoke ขวาสองลูก smoke ขวาสองลูก
กูเคยโดนไอ้น้องบีนปามุมนี้กูจำได้ เอ้า
รถออกมารถมารถมาตามมา
โอ้โหเลือด
มันขับจากสโมกหน้ากูไปถูกปะ
แย่
ไอบีจะเอาใช่ป่ะบี
ใช่ครับไม่ถึงบ้านเลยป้าหรือว่าไม่ถึง
พี่มาพี่มาพี่มา ถึงบ้านถึงบ้าน
ถึงถึงถึง
ถึงถึง
ถึงบ้านถึงบ้าน
ถึง
ถึงมันได้บ้านไปแล้ว
เอาไงไอ้ล็อกออกขวาให้คนหนึ่งดิไอบีไอบีเดี๋ยวพี่เอาซ้ายเดี๋ยวพี่ชี้หลังบ้านให้ล็อกออกขวาให้ได้บ้างคนหนึ่ง
เอ้ยสวัสดีครับพี่สวัสดีครั้ง
ผมล่อซ้ายได้
เอ่อชนะลงเดียวคุณร้อยบิด
เฮ้ย
พร้อมไหม
ด้วย
บ้านนี้ใครอะบ้านข้างกูอะ
กูก็ก็บ้านมังเหลือมีคนไหมหรอ
ก็ไม่ไม่เหมือน
มันมันนั่นแหละ
เอ้า
มีคนไง
ที่ชน
เออมึนเลยวะ
กูนึกว่าจอดอีกหลังนึง
ไม่ใช่หลังนั้นแหละไอ้สัตว์
รอให้หน่อยนะ
ล็อกอยู่พี่
ใช่เนี่ย
มันมันออกมาข้างหน้าข้างนอกไม่ได้อะผมดูอยู่
โอ้ย
อีกตัวบีบีระวัง
หัวแตกหัวแตกในห้องน้ำในห้องน้ำ
ปั๊ม
เอาแล้ว
เอาเด้ โอ้
โอ้ไม่วะ
อุ้ยแฟร์กัน นี่สินะเสียงที่หนวกหูของเรา
เฮีย
โอ้ชินเดซุ
เดี๋ยวผมไปพิสูจน์เองว่ามันมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวผมไปพิสูจน์เองอ่ะ
โอเค ผมเองผมเอง เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู
ตัดเกือบแตกไอ้เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวผมดีนะผมยิงหัวไว้เนี่ย
เออ
เหลือที่บนเขาที่เดียวแล้วตีกันอยู่
สี่สี่เหรอมันเคลียร์แล้วนะเมื่อกี้
เออหมดแล้ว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 
ใช่
สี่สี่ใช่ไหม
เพิ่งเคลียร์เลย เออเพิ่งเคลียร์เลย
ก็มาดิครับอ๋อเห็นเลย
ตรงไหน
ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์
ตรง smoke ปะตรง
เอาไงก่อนไหน
smoke ปะ
เกือบน็อก
ตรง smoke ใช่ไหม
เออ
ตามมากูตามมาแบบ
บนเนินบนเนินมันคือบ้านบนเนิน
พี่ตามมาแบบ
เดี๋ยวพี่
ใน smoke ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวพี่เล่นเดินซ้ายให้
เนินซ้าย smoke อีกตัวหนึ่ง
เห็นแล้วเห็น smoke เห็น smoke ตัวนึง อยู่ต้นไม้ smoke อยู่ต้นไม้
โอเค
น็อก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 
โอเคโอเคโอเค
ต้นไม้น็อกต้นไม้น็อก
ที่ขวาป่ะเป็ด
อะไรนะพี่
เดี๋ยววิ่งขึ้นตรงๆดีกว่าวิ่งขึ้นตรงเลยก็ได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมาชุบพี่
จะมาดึงจะมาดึงจะมาดึงเตะ smoke แล้ว
เรายิงเราเรายิงไอ้ตัวมาดึงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็ดล็อกไว้เดี๋ยวพี่กับผมวิ่งมา
เดี๋ยวพี่
หัวระวังเลยซ้ายหัว
เรื่อง เห็นตรงต้นไม้แล้วที่ล็อก
อ่าอ่ากูรอยิงยิงตัวที่ข้างๆมึงให้มึงยิงมันไปเลยมึงยิงไปเลยเดี๋ยวกูดูซ้ายมึงให้
อ่ายังยังไม่ช้ำมันยังไม่ช้ำผมลองมันดึงอยู่
เอ้ารอมันดึง
เออก็ถ้ามันดึงมันกูได้ฟรีไง
ไม่กูนอกเอาไว้มันก็สับไปดิ
<laughs>
ซ้ายกูไม่เห็นใครซ้ายกูไม่เห็นใคร
เออ
จัดไป
ต้องตีนมาจริง มึงเอาความคิดอย่างนี้มาจากไหน
ซ้ายไม่เห็นใครอ่ะ
เอ้านี่จะแบบมาดึงก็โดนกูไอ้เพื่อน
ออฟ
เฮ้ยซ้ายสามสองศูนย์พี่กินต้นไม้
ไหน ต้นไหนวะไอ้เหี้ย
นี่มาให้แล้วมาให้แล้ว
อ๋อเห็นแล้ว
โดนแล้วหนึ่ง สองนัดละ
มาแค่หน่อยไปเป๊ะหน่อยขอขอ
มาก็ต้นไม้เลยต้นไม้เลยมาสามเลย
ต้นนี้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 
ฮะไกลเลยนะ
เออ เออไกลเลย อาจจะเศษอาจจะเศษ
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตัวเศษ
เหลือตีบนหัวไอ้เป็ดอ่ะ
สามสอง เฮ้ย
ไปซ้าย ตายเลยวะ
ไว้
หมดเหรอ
เออ
เออตายเลยอ่ะ
เหลืองูไอบีมึงขับหาเลย งูตัวท้าย
ว้าว
ลองยิงหน่อยว่าอืมอืม
เฮ้ย กูชนเพื่อนตายนี่ไปเลยเนี่ยสิบนาที
เออ
เออไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้หัวเพื่อนต้องสิบนาทีเลยนะ
โอ้แล้วเลือดไม่เต็มเนี่ยถ้ากูโดนมันลูกขึ้นมากูจะสวนยังไงเฮีย
ในบ้านมั้งไอบี
โอ้โหเลือดลดกระตึงหนึ่ง
ในบ้าน เออเล่นแค่นี้มึงมึงสู้มันไม่ได้วะ
โหตึงหนึ่งเนี่ยสองนัดเลยนะเว้ยของไอ้ปืนกลน่ะ
มึงสู้มันได้ไอ้เหี้ย
ข้าว่ามันอยู่หน้าข้า
อ่ะกูตามมึงมาไอ้บี
มันไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้อยู่บ้าน
ไอ้เหี้ยวงต้องกว้างมาตามมาตามหาให้คนคนเดียวไอ้สัตว์ โอ้โหกูจะไปเจอแม่งได้ยังไง
ไปบ้านนี้ถึงเปิดอ่ะ
มึงกูฟ้าไปบีกูฟ้าเอง
ไป
อ้าวเหรอ
กูเองบี
อ๋อรถมันไม่ดีป่ะ
รถไม่ดีน้ำมันหมด
ไอ้เหี้ยแหวกทำเพื่อนกูดูแย่เหรอ ไอเด็กเหี้ยดิแหวก
ไม่รีบป่ะนอนอยู่แถวเครื่องบินเปล่ากำลัง
เดี๋ยว
เออเดี๋ยวบ้านที่
วิ่งออก
เดี๋ยว
กูมานี่แหละกูว่า
เดี๋ยวพี่ไล่จะขอบเอง
ทั้งสามเนี่ย มันก็ออกมา
เฮ้ยมี buggy จอดไอ้บี buggy ขับวะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ไอไอเฮียนั่นแหละที่มันวิ่งมาพี่กิน
เอาเหรอ
ว่าใช่เออมันวิ่งออกมา
เดี๋ยวกูสำรวจเองบ้านเนี้ยเดี๋ยวกูแงะเอง
จ้าจ้า จ้า
จ้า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  จ้า
จ้ากูโดนกูโดน
จ้า
ใครวะไอ้เป็ดเหรอ
ใช่เพื่อน เฮ้ย
โอ้ย นี่เป็นงานหลบกระสุนในไฟไม่รู้จักกันดิเฮีย
โคตรเท่
ยอด เพื่อนกูแม่งโคตรจะเท่เลยวะ
ก็มาดิเฮีย
<laughs> เน็ตทิ้งเนี่ย ฝึกเน็ตฝึกเน็ต นี่กี่วิวะ ไป อุ้ยหนึ่ง
ลูกแม่งซ่อนยับ
สอง ไป
โอ้โหแม่งซ่อนยับเพื่อน
โอ้ยระยะนี้สองวิสองวิ
ไม่เจอจริงเหรอวะ
ไม่เจอ
ประ ประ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 
ไม่เจอว่ะ
เย็ดเลย
จ้า ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ
ไอ้สัตว์น้ำมันหมดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยส่วนพี่เคลียร์ว่ะโบ
หายจ้อยเลยทีนี้
ตัดเช็คทุกหลังแล้วเนี่ย
จ้า จ้า
เดี๋ยวกูตายกูจะปล่อยให้ตัวกูตายสัตว์
จ้า
เฮ้ยพี่เองพี่พี่เอง
เราไปสิบนาทีบอกเลยนะ
จ้า
เฮ้ย
เอ๊ะ
แม่งมา
จ้าคุยเลยอ่ะ
จ้า จ้า
ไอ้เหี้ย มาดิ มาดิ
เคย มันเคยมีเคสอยู่นะเว้ย
มาดิ
ไอ้ที่มันเกิด
มาดิ
นี่นะเว้ย
มาดิมาดิเอ้า
เฮ้ย
นี่อ่ะนี่อ่ะ
จ้า
จ้า
อยู่ไหนวะ
บ้าน
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
บ้านบ้าน บ้านบ้านมีที่เก็บเสียงบ้าน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว
ไอพี่ย่า
ตัดเลยเฮ้ย
ย่า
มึงรู้ไหมบ้านนั้นน่ะกูวนไปสามรอบแล้ว
ว่า
ยังไม่มาไอ้เหี้ย จนน้ำมันกูหมดเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย
สิบนาทีเอ้ยพี่ไม่ได้เป็นคนยิงนะ ฝั่งนู้นเป็นคนยิงแล้วเป็นคนซ้ำเลยอะ
ผมได้ assist
ฮะกูได้อาทิตย์อ่ะ
ได้ซิกนะไอ้เหี้ย
เฮีย สามคิวห้าสิบเอ้ยเคได้สามแล้วไอ้เหี้ยเป็ดแม่งไม่พัฒนาเลยว่ะ
ได้มีสามเก้าเนี่ยกูจะได้แล้วนี่